บริษัทเอเชียพรีซิชั่นโดยท่านประธานก็มีความตั้งใจนะครับที่จะ ทำที่นี่ให้มากกว่าที่แค่ทำมาหากิน มีกิจกรรมส่งเสริมตลอดนะครับเรื่องของแนวคิดของท่านประธานบ้างผู้บริหารบ้างที่เสนอออกมาหรือเป็นแนวคิดของพนักงานเองนะครับก็ทางบริษัทเองก็พร้อมที่จะให้การสนับสนุนถ้าเป็นโครงการนั้นเป็นโครงการที่ที่ดีพนักงานได้มีความรู้สึกว่ามีความสามัคคีมีความสุขนะครับพนักงานทั่วไปนะครับทุกโรงงานนะครับเช้ามาทำงานเย็นกลับบ้านกิจวัตรประจำวันเขามีเท่านี้แต่ว่าที่นี่เป็นได้มากกว่าที่ทำหากินนั่นหมายความว่าพนักงานมีโอกาสที่ได้ไปปฏิบัติอะไรแล้วแต่ที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อชุมชนสังคม
กลับบ้านตอนปีใหม่สงกรานต์ก็เลยเป็นพวกเด็กๆหรือเล่นกีฬาอะไรต่างๆหรือขาดแคลนอะไรเราก็จะไปถามพวกคุณครูอะไรต่างๆว่ามีอะไรที่น้องๆต้องการไหมช่วงเริ่มแรกน่าจะปีห้าห้าเราก็เขียนขอเป็นโครงการว่าเราต้องการอุปกรณ์กีฬาอะไรต่างๆหรือของเล่นของเด็กเพื่อให้ทางบริษัทอนุมัติเป็นพวกไอ้ฟุตบอลตะกร้อวอลเลย์บอลอะไรต่างๆก็อยากกระโดดเย่เลยแหละครับ <laughs> ประมาณนั้นเลยทางคุณครูเจ้าหน้าที่หรือผู้ใหญ่บ้านอะไรเขาก็มีความดีใจเหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเด็กๆ
โครงการขยะแลกของนะคะเกิดจากการคัดแยกขยะในกระบวนการผลิตหรือในที่ทำงานอาจจะยังไม่มากพอก็คืออาจจะมีขยะรีไซเคิลนะคะที่สามารถขายได้เนี่ยเอาไปปะปนกับพวกขยะอันตรายที่จะต้องส่งกำจัดเดิมทีอะค่ะเป็นจัดสามเดือนครั้งทีนี้พนักงาน ร้องขอว่าอยากมีกิจกรรมนี้อีกจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้มีการเสนอทางผู้บริหารเพิ่มเติมก็เลยได้ความถี่ที่เพิ่มมากขึ้นก็คือสองเดือนหนึ่งครั้งค่ะสิ่งที่ได้รับจากโครงการนี้นะคะก็คือพนักงานนะคะได้ช่วยกันคัดแยกขยะได้ดีเป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมและที่สำคัญค่ะก็คือการลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะเป็นการปลูกฝังอีกช่องทางหนึ่งค่ะเดิมทีเราจะเป็นการบังคับพนักงานก็อาจจะยังไม่อยากร่วมแต่ทีนี้มีกิจกรรมเป็นแรงจูงใจเป็นการเชิญชวนที่สนุกสนานพนักงานตื่นเต้นกันอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เป็นการช่วยได้เยอะๆเยอะมากๆเลยค่ะขยะที่เป็นขวดพลาสติกค่ะเดิมทีเราก็ทิ้งทิ้งเลยแต่ทีนี้พอเขารู้ว่าเออมันขายได้มีราคาได้รายได้ของตัวเองด้วยเป็นการช่วยการคัดแยกขยะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นกู้ชีพทางน้ำฉลามขาวบางแสนครับแล้วก็ชมรมกู้ชีพทางน้ำแห่งประเทศไทยก็หัวหน้าก็แกเห็นทำงานกับเราอยู่อย่างเงี้ยทำงานบริษัทอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าวันหยุดวันอะไรเนี่ยเรา ไปเป็นอาสาสมัครแบบนี้พอแกรู้แกก็อึ้งนิดนึงนะแล้วแกก็มีสนับสนุนด้วยนะงบประมาณในการเดินทางแล้วก็บริจาคไปซื้ออุปกรณ์ช่วยเหลือเป็นถังออกซิเจนไปช่วยเหลือสำหรับคนพิการสิ่งที่เราทำไปอ่ะบริษัทก็มองเห็นแล้วก็ช่วยสนับสนุนเราก็มีกำลังใจเพิ่มขึ้นเหมือนเรามี power เพิ่มขึ้นอ่ะ
ใครมีหนี้สินล้นพ้นตัว แล้วก็มีหนี้สินที่เร่งด่วนที่ต้องจัดการ ยกตัวอย่างเช่นหนี้นอกระบบ แรก ๆ ก็มีคนเข้าโครงการ ยี่สิบ คน จดค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนที่ฟิกไว้ว่าเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย เรารู้แล้วเงินเดือนเดือนนี้เราได้เท่าไหร่ อันไหนไม่จำเป็นเราก็ตัดออกตัดออก จริงๆเราคิดว่าโอ้แค่ใช้เงินแค่ ยี่สิบ บาทเองคงไม่เป็นไรหรอก กินน้ำแค่ สี่สิบห้า บาทเอง ไม่เท่าไหร่หรอกแต่มันกินทุกวันไง มันก็เลยได้เป็นก้อนขึ้นมา เอาไปใช้หนี้ได้เลย ถ้าคนที่นำไปแล้วไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองได้ จะเป็นอย่างยั่งยืน
เปลี่ยนแปลงของตัวเองเห็นได้ชัดๆเลยก็คือตัวเองเนาะเอาง่ายๆคือมีระเบียบมากขึ้นในการจัดเก็บของสะสางสะดวกสะอาดสุขลักษณะอันนี้เขารู้เลยว่าจะต้องมีการคัดแยกอะไรยังไงบ้างเรามาอยู่ที่เนี่ยมากกว่าที่บ้านเราอีกเนาะกิจกรรมที่บริษัททำเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ห่างเหินจากบ้านทุกคนเหมือนกับว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน
เจ้าของบริษัทหรือว่าผู้จัดการทุกๆท่านอย่างเงี้ยนะคะเขาอะสนใจเราว่าเราไม่ใช่เป็นแค่รปภเราเหมือนพนักงานอยู่ที่นี่ก็มีอะไรเขาก็จะแนะนำเราว่าเราอยากจะเข้าร่วมไหมอะไรกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เช่นออมเงินปลดหนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าร่วมค่ะถึงจะไม่ได้เยอะเหมือนพนักงานคนอื่นเขาแต่ก็มีความพยายามตรงนี้เล็กๆน้อยๆทุกเดือนค่ะเดือนละห้าร้อยบ้างเดือนละพันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
ที่นี่เป็นได้มากกว่าที่ทำมาหากิน แล้วก็เป็นการสร้างคนดีทดแทนแผ่นดิน เรื่องของวินัย สามัคคี เสียสละ คุณธรรม และกตัญญู นอกจากทำงานแล้วก็มีคุณค่าของตนเอง ที่จะไปช่วยพัฒนาเด็กด้อยโอกาส พัฒนาชุมชนที่ยากไร้ คือทำความดีแล้วได้รางวัลตอบแทน ส่งเสริมให้เขาเล็กน้อยเหมือนก็จะมีคล้ายๆจับต้องได้ ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ แต่รางวัลใหญ่ๆก็คือที่ใจของเขาเองโดยตรง
ดีใจมากๆเลยค่ะ คือพนักงานทั้งให้ความสนใจแล้วก็ให้ความร่วมมือในกิจกรรมนี้ดีมากๆเลยค่ะ
มีความสุขมากครับขอบคุณบริษัทที่ช่วยผลักดันทำให้เราไม่โดดเดี่ยวมันรู้สึกว่าปลาบปลื้มปลาบปลื้มดีใจ
ถึงเราเป็นแค่รปภถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เราทำอ่ะ มันดีเราก็มีความสุขนะคะ
รู้สึกว่าบริษัทได้ให้อะไรมากกว่าที่เราคิดนะคะ ถึงไม่ได้ให้โดยตรงไม่ได้ให้เงินเงินเราไปใช้หนี้นะ แต่ได้ให้ความรู้ได้ให้วิธีการได้ให้โอกาส
ขอบคุณทางบริษัทนะครับ หลายๆกองทุนนั่นแหละที่ที่ได้มาก็ได้กลับไปทดแทนบ้านเกิดของเราให้มีคุณภาพที่ดีขึ้น เราก็รู้สึกภูมิใจว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการยกระดับพื้นที่ที่เราอยู่มาตั้งแต่เด็ก
มากกว่าที่ทำมาหากิน อย่างน้อยเราคิดว่าเราเลือกบริษัทถูก เลือกบ้านถูก บ้านเราจะสวยงามยังไง มันขึ้นอยู่กับว่าคนในครอบครัวของเราช่วยกันปรุงแต่ง บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สมบูรณ์ รัก และอบอุ่นที่สุดที่เคยผ่านมีบ้านมา <laughs>